มิตรภาพข้ามเผ่าพันธุ์ เรื่องราวของเจ้าจ๋อกับเจ้าแสมณป่าเขตร้อนแห่งหนึ่งมีลิงสองสายพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกัน นั่นคือลิงกังเจ้าจ๋อและลิงแสมเจ้าแสมแม้จะต่างสายพันธุ์แต่พวกมันก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เจ้าจ๋อเป็นลิงกังที่ฉลาดและว่องไว ส่วนเจ้าแสมเป็นลิงแสมที่แข็งแรงและอดทน พวกมันต่างมีทักษะและความสามารถที่แตกต่างกัน แต่พวกมันก็เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หลังจากวิ่งเล่นกันเสร็จเจ้าจ๋อและเจ้าแสมได้มานั่งเล่นใต้ต้นไม้ใหญ่ โดยเจ้าจ๋อขอให้แสมช่วยเก็บผลไม้บนต้นไม้ใหญ่ เพราะเห็นว่าตัวเล็กและแข็งแรง ส่วนเจ้าลิงแสมไม่ได้คิดอะไรจึงตอบกลับไปว่า ได้สิข้าจะปีนไปเก็บมาให้รอเดี๋ยวนะ พูดจบเจ้าลิงแสมปีนขึ้นต้นไม้ใหญ่อย่างคล่องแคล่วและเก็บผลไม้ลูกโตมาให้ลิงจ๋อ มาแล้วมาแล้วมาช่วยรับผลไม้หน่อยสิจ๋อ จากนั้นพวกเขาก็แบ่งผลไม้กินกันอย่างเอร็ดอร่อย ดูท่าทางพวกเขามีความสุข ลิงแสมพูดขึ้นว่าจ๋อเราอิ่มแล้วไปเล่นกับลิงน้อยกันดีไหม ส่วนเจ้าจ๋อพูดว่าดีๆ เราไปเล่นกับเล็กน้อยกันดูเขาน่ารักดีนะ ไปกันถอ พวกเขาเล่นกับลิงน้อยหยอกล้อกันและปีนป่ายบนกิ่งไม้อย่างมีความสุข ในยามพลบค่ำพวกเขายังใช้เวลาอยู่ร่วมกันในการนั่งดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เรื่องราวของเจ้าจ๋อกับเจ้าแสมเป็นตัวอย่างที่ดีของมิตรภาพข้ามสายพันธุ์ พวกเขาแสดงให้เห็นว่าความแตกต่างไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการสร้างมิตรภาพ หากแต่เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมมีความหลากหลายและน่าสนใจยิ่งขึ้น